ด้วย รอช้าไม่ได้ ต้องขึ้นหาแถวอ่อนไทยแล้ว
แล้วความมืดเข้ามาปกคลุม
เจอชอบครั้งแรกก็แพ้วเลย แค่กูพูดยังไงกูอะ
อยากจะไปหาแพรวแล้วเสือกใส่เสื้อสีเดียวกันครับ พอหันไปเจอเฮ้ย พิจารณาเหมือนยืน มองในกระจก ทำอะไรก็ทำเหมือนกันครับเฮ้ย อยู่ไม่ได้เลยเริ่มสงสัยแล้ว เขาก็แยกกันไป ไปถึงไหน อ๋อ ไปหยิบเอากล้วยน้ำว้ามาคนละลูก แล้วยกขึ้น แล้วก็ค่อยปอกกล้วย ทำท่าปอกเหมือนกันเลยครับพี่น้อง เฮ้ยเขาปอกเที่ยวเดียวนั้นหลายเที่ยวจังเฮ้ยอ้าวเออ เฮ้ย
ไม่บอกเลย
ไอ้นี่ปอกต่อครับ ทำท่าเหมือนจะหิว ยัดใส่ปากไปเลยครับ โอ้โห ไอ้นี่แค่อมไม่รู้สึกกัด เฮ้ย เฮ้ยออกมาก่อนเอ้ย เฮ้ยอ้าวเฮ้ยลวงตกนิดนึง